เอ้ากูบักไอ้เหี้ย
อะไรครับเนี่ย
บักอะไรมึง
โอ้กูเห็นทุกคนอยู่ในไอ้อันนั้นน่ะใน
ในยานเหรอ
เออในยาน
เออเหมือนเพื่อนกูเลย
เฮ้ยกูมองไม่เห็นแรงเลย
เห็น เฮ้ยอยู่ดิ
จริงๆอันนี้พูดจริงๆ
ทำไมผมมองไม่เห็นปืนวะ
เออมาต่อยมาล่ะ
อ๋อ
ระหว่างที่คนมองไม่เห็นปืนนั้น <laughs>
<laughs> ในขณะนั้นเอง ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เออ
ต่อยต่อยต่อย
เดี๋ยว
หมัดมวยอ่ะหมัดมวย
อะไร
เออ
อืม
ก็มาดี
อืมอืมอืม
ก็มาด
เออ
อืมีอืมกูจะตายกูจะตาย
กูสามารถ finisher ได้เปล่าวะ finisher <laughs> ไม่ได้ด้วย
ไอ้อย่างคนเป็นโควิดไอ้เหี้ย
<laughs> มันไอแคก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 
แล้วกูไม่มีฮิวด้วยนะตอนเนี้ย กูเพิ่งใช้ไปก่อนอันนี้เอง
เฮ้ยอ๋อรอไอเจดีกว่ามันจะได้ฮิวพร้อมกัน3คนไงไอ้เฮียเดี๋ยวมายืนทำเฮียอยู่ตรงนี้เนี่ย
อ่าผม
มึงรอตอนเนี้ยกูว่าคนมาก็ตายห่าหมด
มีคนผมไปไม่อยู่ไหนไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยมี
นี่
ไม่
คนชาร์จมันชาร์จชิวอยู่ตรงนี้
นี่ นี่
บนหัวมึง
ที่มีโมซัมบิกอะ
<laughs> ไม่เอาครับเฮ้ยได้ เอา
พี่โอ้ต้องไปช่วยน้องโอ้
โอ้โห ไม่นะมึงห้ามให้น้องตายด้วย
ฮะ
เอา เอาคือมึง
อ้า
เอา
เอา
ตายแล้ว
ตายคาลืม
อุตส่าห์ยิงโมซัมบิกไปตั้งหลายนัดโอ้โห
โอ้เสียใจใช่ไหม เฮ้ยเยี่ยม
ดีใจ
โอ้ยของอะไรประโยชน์อะไร
คือช่วงนี้เชฟเอาจริงๆนะ
ทำไมวะ
เราเล่นมุกอะไรโง่ๆอ่ะเชฟ
อ๋อเราโง่แต่วันแรกที่เจอกันแล้ว
กูโง่ขนาดนั้นเลย
เล่นอะไรโง่โง่ เฮ้ยรู้สึกว่าวันนี้กูรู้สึกว่าจะชนะไงไม่รู้ว่ะ
แค่รู้สึกหรือเปล่า
ไม่
<laughs> แค่ความรู้สึกสินะ
That feeling good
จีนอย่าเพิ่งสนใจพี่นะพวกพี่เป็นยาอ่อนกัน
มีคนพี่
ได้
น้องก็ตั้งใจเล่นไอ้เหี้ย
คือ <laughs>
โอ้โอ้ โอ้โอ้น็อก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 โอ้
เกาะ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 ทองแตก
เอาแตกแล้ววะแตกแล้ววะเฮ้ยปิดประตูเฮ้ยหลัง
โอ้ย
โอ้
เฮียไอ้เฮียผมจะตายผมจะตาย
ต่อยเดี๋ยววะ ต่อย
อ้าวขอโทษ
เฮ้ยมันมาอีกตี้บอกวะ
ไม่รู้
ไม่ทราบได้อะ
คือทำไมกูบั๊กอะ
บักอะไรมึง
กูรู้อะไรจากไอ้คือแบบ
มันเป็นของโรบ้าหรือเปล่า
มันขึ้นว่า ใช่
<laughs> นั่นไงกูว่าละ ไอ้เหี้ยมึงเจอมึงเจอเหมือนไอเคแล้วไอ้เพื่อนกูอะ
นี่นี่
พูดอะไรกันวะ
พี่มีฮิว
ไม่มันไอ้นี่เว้ยมันเจอบั๊กโง่ๆเว้ย
อ๋อ
พี่บั๊กนะ พี่ขอเข้าออก มันออกไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> โอ้จบโน โอ้จบแล้วเว้ย
เกาะทองอะพี่
ได้
หยิบกอดทองออกมาให้หน่อยได้ไหมหยิบของมาแบบ
อ่ะ อ่ะได้ได้อ่ะ
<laughs>
วางๆทิ้งไว้ที่พื้นอ่ะ
<laughs> กูต้องเป็นเพมึงใช่ไหมเนี่ย ไหนไหนจะเอาอะไรอีกจะเอาอะไรอีกไล ammo ไล ammo
กระสุนส้ม
อ่ะส้ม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 อ่ะนี่นี่
ใช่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 ปืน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 ด้วยปืนด้วย
ปืนปืน
หยิบปืนด้วย
นี่มี เก็บฝากเก็บปืนเหรอวะ มึงจะเกินไปแล้วเว้ย
ใช่ กูไม่มีของ กูเก็บไม่ได้ ไอ้เหี้ยอย่างโง่เลยไอ้สัตว์
เปิดมา เปิดมาก็เป็นของโลบ้าไอ้เงี้ย
เออ
ผมไม่ได้เอาไป
เชฟ เนี่ยในกล่องสองกล่องนี้มีปืนอะไรให้กูบ้าง
อ่ามีสปิตไฟกับโมซัมบิก
แล้วเนี่ย
จะเอาอะไร อันนี้มีอันนี้มีแฮมล็อกกับมัสติฟ
มีกระสุนเขียวนะพี่ในเนี่ย เราอยู่ในนี่อีกนานไหมพี่เฮ้ยมาอีกที่แล้วเนี่ย
เบมเบม เอ้ามันโง่แล้วมันโง่แล้วมันโง่แล้ว
อืม
เออ
เจ็บอยู่เจ็บอยู่ขึ้นเลยพี่
มาแล้ว
ไอเจเจระวังจะระวังจะระวัง
ว้าว
เฮ้ยก่อแตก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  ล้มล้มหนึ่ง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 
มันถึงมันล้มอะครับ
เออกูนี่จะล้มอ่ะ
เออ อนาถา gaming ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันจะแตกแล้วมันจะแตกแล้วมันจะแตกแล้ว เรียบร้อยตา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 ยน้องน้องน้อง
เหี้ยแม่งเจ็บมันอ่ะ
ด็อก
เออ
เตอร์สโตนฆ่าคนนี้คนนู้น
เออ <laughs> เอา
ชื่ออย่างโง่เลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงดูไหมนักวิทยาศาสตร์ก็หายตัวได้นะ
ไม่หัด เกี่ยว ไอ้เหี้ยเอ้ยรูดของก็ไม่ได้
<laughs> ไม่ต้องรูดครับ
งั้นก็ขอก่อนแล้วกัน
ปล่อย
ขอชิลหน่อยครับ
ไอเจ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 นี่นี่นี่
เหี้ยได้เหี้ยอะไร
แล้วกูใช้ปืนพกอยู่สองกระบอกอะ
นี่นี่ไอเจ มึงเอานี่ไปก่อน เอ้ยไม่เอาอันนี้ดีกว่าเอา <laughs> ช่างแม่งเถอะ <laughs> จบเลย เกาะทองเอ้ยไอเจมึงควรเอาเกาะทองไปเว้ยเวลามึงชุบมันจะได้อะไรสักอย่างอ่ะมันจะได้เกาะได้เลือดเพิ่มด้วย
คือ
มึงเก็บไม่ได้ใช่ไหม
กูขอที่ชาร์จเกาะหรือขอยาอะไรก็ได้อะ
นี่นี่ที่ชาร์จอยู่เกาะอยู่นี่
พี่มาเอานี่
มึงแบบมึงดึงของออกมาจากในกล่องออกมาให้หมดได้ไหมมากับพื้นอะ
<laughs> พี่
<laughs>
ทั้งปืนอะไรก็ได้อะดึงเอาไว้
กูมีไอ้เนี่ยไอ้ตัวนี้มีโมซัมบิกกับโวลที่ไอ้กล่องทองเนี่ยนะ สีขาวสีขาวนี่มีเดโวชั่น
โวโวกูขอโวหน่อย
ก็
โวได้
โว โอ้โอ้โอ้ ปลาปลื้ม
<laughs> ฟาเฟอร์ปิติซะ
กูดีทิ้งเลยโมซัมบิก อื้อหือ
โอ้ยเจเอ้ย ไอเจมึงยังไม่มีชิลเลยนะไอ้น็อกดาวชิลอะ
ช่างมันเถอะ
มานี่เดี๋ยวกูเก็บให้ เอานี่ ไอเจมา
โบข้างนอกนี่ก็มีนี่
แล้วกูเก็บอันนี้เองโอเค
บวกกันตรงนู้นนะพี่
โอเคได้กำลังไป จะว่าไปก็ยังไม่มี scope เลยด้วยว่ะ ไอเจมึงมี ulti พอครบหรือยัง
เรียบร้อยแล้ว
โอเค แต่ว่าถ้ามึงเรียกนอกวงอ่ะมันจะได้ลดทุ่มเกาะด้วยนะ
ฮะ
<laughs> ไม่ต้องมาหาเลย
มันพับจี
อ๋อโทษโทษโทษ โอ้ไอเจมานี่ไอเจมานี่ หลังนี่เอาไป
อะไร อะไรอะไรอะไร อ๋อ
สมุดบันทึกประจำวัน
อ๋อเรียกว่าสมุนบังคับคอม
พี่เอานี่เอานี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เห็นน้องดาวชิวฉันขอแล้วกันนะขอรับไปแล้วนะ <laughs> โมเซมบิกเฮีย กูเกลียดคำนี้จังเลย
<laughs>
เอาไปพัสดุมาส่งแล้ว
หยุดนะ มึงหยุดพูดเลยมันยาว
<laughs> โอ้ แอกูไม่เอา
มีอะไรบ้าง
มีที่ชาร์จชิล3อัน3 2 12เอ้ย3 2 6ดิ <laughs> โอ้จบแล้วเว้ยโอ้จบแล้วเว้ย
มึงอายุ19มาได้ไงวะ
นั่นดิ Jesus Christ
ตอนแรกกูรู้ว่ากูเข้าอันติโลบ้าไว้เชฟ ตอนนี้กูลดของเอ้า ก็ไม่ใช่เนอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เฮ้ยเชฟเราไปตีแชมป์เลย
รู้ได้ไงวะ
มันขึ้นแบนเนอร์
รู้ได้ไงวะ
ใช่เหรอพี่
ขึ้นแบนเนอร์
เนี่ย
อ๋อกูเป็น kill leader เว้ยเมื่อกี้ อ๋อเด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 อ เอาทำไมไอจีอยู่ตรงกลางวะ
พี่พี่ค่า เท่าไหร่
พี่ฆ่าไป4เว้ย
ตอนนี้ผมดีเป็นผมฆ่าหกตัว
โอ้ Jesus Christ
โอ้
<laughs> โอ้ วันนี้โลดขึ้นเลยครับ
<laughs>
<laughs>
ไปบวกกันดีกว่า
โอ้โหวันนี้ยานชุบบินเร็วกว่าทุกวันเลยนะ เฮ้ยมันกำลังอยู่ตรงนู้นนู่น นี่เดี๋ยวกูจะลงขวานี่
ไอเชฟกูบักไอ้เหี้ยกูเห็นหัว
หัวอะไรอีกเนี่ย
หัวกูหัวเอาหมวยของกูอ่ะกลมๆอ่ะ
<laughs> ลูกชิ้นน่ะ ลูกชิ้นปิ้งอ่ะ
เออ
บอกเลยบอกเลยพี่แทรกเลยกดอะไร
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
เฮ้ย
ก็แตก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 
น้องแล้ว โอ้โอ้โอ้
สวยมาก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 
เฮ้ยบน อุ้ย เกาะกูหายเลย
เฮ้ยกาเกมาชิโรจิซึ เฮ้ยนี่ไงหายตัว
กด E ให้ผมตัวเดียวก็ได้นี่พี่หมอพี่เจอะ
เอ อว่ะ ไปกูลงโง่โง่อยู่
โอ้ โอ้ โอ้โดนยิงจากบนฟ้า
เฮ้ยไอ้จ้อจะจุกโอ้ย
จุ
เหี้ย
จีสัสใครจีสัส
จุ
เฮ้ยมันกำลังช่วยเพื่อนอยู่ตรงนี้กำลังช่วยเพื่อนอยู่ตรงนี้อ่ะ
Squad eliminate ว่ะ เชฟ damage เราก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้ยมึงรู้ไหมว่าเรา damage เราสองคนรวมกันยังไม่ถึงน้องเลยเว้ย <laughs> จีสัสใคร
กระจอกชิบหาย
โด